ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง 1.9 นะครับ อีซูซุ 1.9 นะครับ remap มาและแก้วามาหรือว่ารถเดิมๆนะ remap มาเนี่ยเอา step remap ก่อน ส่วนมากที่จะเจอปัญหาก็คือกินน้ำมันแล้วก็รอรอบนะครับ ก็ท่านใดที่ว่าทำมา คือแบบอยากให้ประหยัดขึ้นนะครับ ก็ไล่เฟืองท้ายนะครับ ประหยัดขึ้นแน่นอนแล้วก็ขับดีขับสนุกนะ ที่สำคัญ แรงด้วยนะครับ แรงด้วยระยะฉีกได้ด้วยนะครับ ถ้า 3,000 2,500 ทำมาไม่ดีนี่โดนสวนสบายเลยนะครับ แค่ step นี้นะครับ ขับสนุกขับสบาย ขับขึ้นเขาสบาย ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาหาได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงน้ำท่วมเยอะนะครับ ก็ สถานการณ์บ้านเมืองก็ประมาณนี้ น้ำท่วมหลากหลาย พัทยาน้ำท่วมโอ้น่ากลัวดูแล้ว ก็ประมาณนี้ก็ท่านใดที่ว่าสนใจ ไล่เฟืองท้าย ก็ 1.9 ก็ประหยัด น้ำมัน ประหยัดนี่แน่ๆ รอรอบจี๊ดจ๊าดแน่นอน ไล่แล้วก็มีผลดีต่อคลัตช์ ต่อเครื่องยนต์ คลัตช์ไม่หมดแรปแรงบิด ได้น้อยลง แล้วก็ขับสนุกขับสบาย ไม่รอรอบนะครับ ไม่รอรอบแน่นอนนะครับ ก็รับประกันนะว่าประหยัดแน่นอน แล้วก็ขับมัน ขับสนุก ขับเบาอะพิ้วเลยนะครับ ต้นเดิน ท่านใดที่ว่ามีปัญหาต้นเดินแต่ปลายไม่ไหล บางคันก็ ไป remap เปลี่ยนเทอร์โบมา ต้นไม่เดิน ปลายไม่ไหลก็มีก็มาแก้ที่จุด อันนี้คือหัวใจมันนะ บางคนนี่ยังไม่รู้เลยว่าเฟืองท้ายนี่หัวใจสำคัญ อัตราทด รอบ 1.9 ที่ผมบอกไปแล้ว รอบมันผิวนะ รอบมันผิว ถ้ามันได้รอบเนี่ยผมบอกเลย เอาเรื่องแน่นอนนะครับ บอกเลยเอาเรื่องแน่นอน ความเร็วเนี่ยพอๆกับ 3,000 แหละครับ ความเร็วเผลอๆเร็วกว่าด้วย แรงกับเร็วไม่เหมือนกันนะครับ แรงนี่คือต้นบรรทุกดีแค่นั้นเอง พวก 3,000 พวก 2,500 แต่ 1.9 นี่มันได้ความเร็ว รอบมันห้าวนะครับ รอบมันห้าวนะครับ ก็เรามาทดให้มันได้ เราไม่ต้องไปเละไล่เกียร์เยอะ ไม่ต้องไปกดคันเร่งเยอะ นะครับ ไม่ต้องไปเค้นคันเร่ง โอ้โห แต่ละเกียร์ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนอะ แต่ละเกียร์นี่ไล่ไปเถอะ <laughs> กลัวจะได้ เขาไปถึงไหนแล้วไม่รู้ อันนี้ไม่ต้องไล่มากนะครับ ไม่ต้องส่งรถเยอะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาเลยครับนะครับ เวลาเข้าโค้งก็ถอนเกียร์ คือแบบทุกเกียร์เนี่ยมันจะ smooth มันจะต่อกันหมดเลย นะครับ และที่สำคัญได้ความประหยัดขับสนุกแรงนะครับ แรงรอบยาวขึ้น ปลายเดินขึ้นนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้น นะครับ แน่นอนมาแน่นอนนะครับ แข่งก็ได้ขับเล่นก็ได้ ได้หมดนะครับ ประมาณนี้ส่งเวลาก็มีเบอร์ส่งเวลาก็มีนะครับ จุดสำคัญเลยคือเฟืองท้ายนะครับไม่ต้องไปทำเยอะนะครับไม่ต้องไปทำเยอะ remap แก้วาล์วไล่เฟืองท้ายนี่วิ่งบรรลือโลกเลยครับเอาในเรื่องจริงนะครับประมาณนี้ ก็ท่านใดสนใจก็เถอะก็ราคาก็ไม่แพง turn 4,000 turn 5,500ก็ไม่ต้อง turn อะไรประมาณพร้อมวิ่งรับประกัน นะครับเฟืองแท้หมดไม่มีเทียมไม่มีเทียมเลย แท้ที่วางอยู่นี่คือแท้หมดเลยนะครับ ไม่มีของเทียมนะครับ ก็ประมาณนี้ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้หรือว่า ประมาณนี้สั่งซื้อ เป็นลูกไปติดตั้งหรือว่า จะมาติดตั้งกับผมก็ได้เป็นลูกก็อยู่ที่ 6,000 รวมส่งถ้ามารับเองก็ 5,500 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ โทรมาก็0934849975สรุปแล้วก็คือไล่แล้วก็รอบไม่ต้องรอรอบไม่ต้องไล่เกียร์ไม่ต้องจุ่มคันเร่งเยอะ นะประหยัดน้ำมัน นะไม่ต้องจุ่มคันเร่งเยอะนะถ้าว่าเฟืองท้ายเดินเนี่ยจุ่มคันเร่งไปนึงครึ่งนึงอ่ะ <laughs> เหมือนรถเครื่องรวมครับแต่เราไล่ไปแล้วเนี่ยรถลอยเลย ลอยวีดเลยครับ ประมาณนี้แตะไปนิดเดียวแตะไปครึ่งมิลอ่ะ คือรถไหลเลยนะครับอันนี้มาเล่าสู่กันฟังเผื่อท่านใดสนใจครับก็โทรก็0934849975 0934849975สำหรับวันนี้สวัสดีครับ